การมาของสาวคนต่อไป เธอมาด้วยความตั้งใจและความหวังที่อยากจะหาเงินรักษาหลานที่ป่วย ไปให้กำลังใจเธอกันเลยครับ
วัยรุ่นคนนี้นะต้องบอกว่าเขาสู้ชีวิตมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญนะฮะเขาต้องการเงินครับไปรักษาหลานของเขาฮะ
ครับ
ไปพบกับเขาเลยดีกว่าฮะคุณดีมครับผม
เชิญครับ
มาเลยครับ เชิญเลยครับ
เชิญครับคุณดรีม
สวัสดีค่ะ นางสาวอาชิรยา ศพมาศค่ะ ชื่อเล่นชื่อดีม อายุ 32 ปี มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นะเมื่อกี้โค้ชแซกเล่าให้ฟังบอกว่าการมาไมค์ทองคำครั้งนี้ก็อยากจะมีส่วนเนาะเผื่อจะมีรายได้
ครับ ใช่ครับ ไปรักษาหลาน
หลานป่วยเป็นโรคอะไรฮะขออนุญาตถามหน่อย
ไขสันหลังเสื่อมค่ะ
เป็นตั้งแต่กี่ขวบฮะ
เป็น 4 ขวบขึ้นไปแล้วค่ะ ตอนแรกยังไม่ออกอาการอะค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างอาการเริ่มต้นของโรคนี้
ถ้าเป็นน้องก็จะมีเลือดออกตามจมูก
เลือดกำเดาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ เลือดกำเดาออกแล้วก็จะอาเจียนตลอด ตอนนี้ก็จะเป็นหนักขึ้นคืออาเจียนทุกมื้อที่กินข้าวอะค่ะ
อ๋อ แล้ววิธีการรักษานะได้ปรึกษาคุณหมอคุณหมอเขาแนะนำยังไงบ้างครับ
ยามันจะบอกว่ายาจริงๆหมอเขาบอกว่ารักษาไม่ได้อะค่ะโรคเนี้ยค่ะ แต่หนูก็อยาก พาน้องไปเจาะเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ให้มันละเอียดกว่านี้อะค่ะ
คือว่าก่อนหน้านี้เคยมารักษาที่กรุงเทพ ใช่ไหมครับแล้วก็คือว่า
ค่ะ
เงินเลยพูดง่ายๆเลยฮะคือเรื่องเงินเรื่องทุนไม่พอก็เลยต้องกลับไปรักษาที่เอาตัวเองที่บ้าน
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ก็ได้แม่สุด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ว่าหนูเคยมาออก
ไม่หมดหนี้
รายการไมค์หมดหนี้อะค่ะ ที่แม่สมทบทุนช่วยน้องเป็นพระคุณ
อ๋อ
โอ
ที่สุดใน้ชีวิตเลยค่ะ
แม่ว่าแม่คุ้นๆหน้า
คุ้นหน้าไหมฮะ
โอ้แล้วน้องอาการดีขึ้นบ้างไหมอะลูก
อ๋อ
วันนี้ทานข้าวก็อาเจียนตลอดเลยค่ะ
โอ้ จ้าลูกโอ้
ถ้าทานอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ยเหมือนกับร่างกายไม่ตอบสนองจะอาเจียนออกมาเหรอฮะ
ถ้ารับอะไรเข้าไปแล้วน้องจะอาเจียนนะคะ
งั้นตัว คุณดรีมเองก็ต้องพยายามหา ทรัพย์หาเงินทุกวิถีทางแหละเพื่อจะมาช่วยหลานคนนี้นะครับวันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลไหมที่มาเวทีนี้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีจ้างหนูไปร้องเพลง
ไม่แน่นะฮะ
นะ
ได้โอกาสอยู่นะฮะกับเวทีแห่งนี้
ในละแวกนั้นคุณดรีมอาศัยอยู่ในละแวกไหนฮะ
หนูอยู่นครสวรรค์ค่ะ
เอาตรงนั้นเลยนะเผื่อใครสนใจนะตรงนี้เพราะเขาก็จะมีโอกาสได้นำทุนตรงนี้ไปช่วยเหลือหลานด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ดีมขายของชำค่ะ แล้วก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ ขายในชุมชนเล็กๆค่ะ ดีมเปิดร้านทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ตอนนี้ก็ยังไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว มีหลานแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลค่ะ รายได้ตอนนี้ของร้านก็เหมือนหมุนไว้ในครอบครัวค่ะได้มาแล้วก็จ่ายไปถ้าจะ ลำบากจริงๆเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของหลานนะคะที่ว่าต้องพาหลานไป หาหมอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเรื่องการเดินทางอะค่ะแล้วก็อาหารการกินของหลานน่ะค่ะเพราะว่าต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอะค่ะ ตั้งแต่เด็กมานะคะก็หลานจะมีพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไปแล้วก็ตัวจะเล็กมากอะค่ะถ้าน้องทานอะไรเข้าไปแล้วก็จะอาเจียนออกมาตลอดถ้าเป็นหนักขั้นหนักมากที่สุดเลยก็คือเลือดกำเดาจะไหลไม่หยุดเลยอะค่ะคุณหมอก็วินิจฉัยว่าน้องเป็นโรคไขสันหลังเสื่อมค่ะแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำคุณหมอก็เคยแจ้งมาว่าน้องจะอยู่ได้ไม่ถึง20ปีค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องก็อายุ19แล้วมันก็ บีบหัวใจที่สุดเลยค่ะ ก็รู้สึกสงสารมากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลามันก็ เหมือนเรารู้เวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็ถ้าทำอะไรได้หนูอยากจะช่วยเหลือน้องให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แต่ถ้าจะให้หายจริงๆเลยนะคะคุณหมอก็แนะนำว่าให้น้องไปปลูกถ่าย ที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะแต่ว่าตอนนี้คือหนูยังไม่พร้อมจริงๆอะค่ะถ้าจะดูแลน้องโดยตรงคนเดียวจริงๆตอนนี้หนู ไม่สามารถทำได้อะค่ะ ที่หนูไปสมัครรายการไมค์ทองคำในครั้งนี้นะคะความตั้งใจของหนูก็คืออยากรักษาน้องแล้วก็ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นหนูผ่านทางทีวีจะจ้างหนูไปร้องเพลงก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าหนูจะเอาเงินไปรักษาหลานในครั้งนี้ค่ะ
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนา ของเราช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยำสนธยา เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพา น้ำตาเอ่อท่วมใจ โอ้ ความรัก ยากนักจำใจได้ ลมหนาวโชย หวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใครมากรีดสวง เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนานแต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวงสัญญามากับลม
เออร้องดีเลยนะครูนะ
ร้องดี
ร้องดีร้องเป็นลูกเอื้อนอะไรเป็นหมดเลยลูก ยังขาดเรื่องของน้ำหนักเสียงความหนึบของเสียงลูก ซ้อมเยอะๆใช้เสียง อยู่เป็นประจำลูกถ้าออกกำลังกายอยู่บ่อยๆมันก็จะอยู่ตัว ถ้าไม่มีงานจ้างเราก็สามารถฝึกแล้วก็ร้องซ้อมทุกวันวันละสัก10 เที่ยว พัฒนาต่อนะลูกนะค่ะ
ค่ะ
น้องดรีม ถ้าฟังจากเรื่องเล่าหนูนะเหมือนว่า ความตั้งใจเดิมอาจจะยังไม่ได้มุ่งมาเป็นนักร้อง แต่พอน้องป่วยก็ค้นหาทุกเส้นทางซึ่งพอมาร้องถึงวันนี้นี่ครูไม่รู้ว่าหนูผ่านมากี่ด่านแล้วนะแต่ถึงวันนี้ครูมองว่ามันอยู่ในระดับที่ดีเลย ร้องได้ถูกต้องกับจังหวะทำนองของเพลงแค่ความหนักเบาความมีเสน่ห์ในการร้องเท่านั้นเอง ลองไปปรับตรงนี้ดูนะลูกเพราะว่าทุกอย่างครูว่ามันเสริมความแกร่งให้เราได้พอสมควรแล้วนะครับเอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราเห็นตรงกันนะเสียงหนูน่าฟังนะ เสียงมีเสน่ห์ดีสิ่งที่ต้องการของพวกเรา3คนที่อยากต้องการเลยก็คือ น้ำหนักเสียง ให้มันหนึบหนึบ เพลงมันจะได้ ไพเราะขึ้นเสียงหนูไพเราะอยู่แล้ว
วันนี้เป็นหวัดหนักมากเลยค่ะ
เป็นหวัดเหรอลูก
ใช่ค่ะ
งั้นผ่านครับ
เป็นหวัดก็ผ่านนะฮะ
เป็นหวัดแต่เขาร้องเพราะไง
<laughs> งั้นผ่านด้วยคนลูกผ่าน
ค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างลูก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ได้สามผ่านไหมได้สามผ่าน เป็นกำลังใจให้นะลูกนะ รอบหน้าเอาใหม่ทำให้ดีที่สุด
ที่ลูกที่เขาติชมไว้นะลูกพัฒนาแก้ตัวปรับปรุงใหม่นะลูกนะกลับบ้านกันเนาะลูก
เชื่อว่ากำลังใจดีๆจากครอบครัวจะต้องทำให้หลานของน้องครีมกลับมาแข็งแรงสดใสอย่างแน่นอนครับ